เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาทอดปลานะคะ แต่ว่าวันนี้ปลาไม่มีไข่นะเพื่อนๆ นี่นี่ตัวนี้มี ตัวนี้มีไข่ เป็นปลาตะเพียนหรือไม่ก็ปลาขาวอะเนาะ บ้านเราเขาเรียกปลาปลาตะเพียน ก้างมันจะเยอะนิดนึงนะเพื่อนๆ เนี่ยแต่ว่าตัวเขาสวยมากเลย เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ตะเพียนหรอก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกปลาอะไร อันนี้ตะเพียน มันจะเป็นก้างเยอะอะเพื่อนๆ ก้างมันจะเยอะมาก เราต้องทอดกรอบๆเลยนะ เราต้องทอดใจเย็นๆด้วย เดี๋ยววันนี้เจ๊โยจะทอด ไม่มีไข่นะเพื่อนๆ ตัวนี้มีไข่ตัวเดียว ไม่มีไข่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะทอดกัน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทอดกินกับส้มตำเนาะ อร่อยอร่อยเลย ทอดเหลืองๆเลยค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะ สดๆเลยนะ ทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะทอดกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทอดกันเลยนะคะ อันนี้เจ๊โยทำเกล็ดออกหมดแล้ว เดี๋ยวเหลือเหลือยังไม่ได้บั้งเนาะ เดี๋ยวเจ๊โยไปบั้งก่อน